เอ๊ะคันนี้มันจะเอายังไงเนี่ย กินลมชมวิวอยู่ได้อะ ขับรถในเชียงใหม่โอ้ ลงใจบ่ได้ใจอี พอละ เมืองเชียงใหม่เหมือนเมืองร้างเลยค่ะเพื่อนๆ อัปเดตกับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มพามาเที่ยวตลาดคำเที่ยงนะคะ มาเที่ยวตลาดคำเที่ยง มาดูดอกไม้ค่ะ จะซื้อดอกไม้ไปประดับที่สถูปแฟนนะคะ ป้าว่าจะไปดูผักร้านเนี่ย มาดูก่อน
ได้อัน
อะไรอย่าง
ต้นอัน เนี่ย
โอ้ยพริกกับมีเนี่ย มะกรูดพริกมะเขือเนี่ย
ต้น น้องก่อนในบ้าน
เออแมงลักมันก็มี เดี๋ยวดูก่อน มามุมนี้ก่อน อันนี้ของพื้นเมืองเนาะ โหระพาเฮามีก่อเอ๋
บ่มีค่ะ
ไม่เอาโหระพา
ลงกระถาง โหระพามันโอ๊ตขนาดมันจะออกดิน
This one แมงลัก That one.
โอ้ นี่ดูพริก
See the red thing?
พริกนี่ต้นเต้าใดเจ้า เอามีไหนไหมคะ พริกอะหยังนี่ เออ พริกอะหยังนี่วะ
พริกขี้หนูอะ เจ้า ต้นกลางๆ เนี่ยค่ะ
เจ้า จะเอาอันโหระพาตวย แล้วก็เอาแมงลักตวย โหระพาต้นเต้าใด
โหระพา 20 บาทเจ้า
อ๋อ อันนั้นประดู่อะหยังเจ้า
อันไหนเจ้า เป๋นอันนั้นพะยูง
เออ พะยูง ต้นเต้าใดอะ
พะยูง 35 เจ้า พะยูง 35
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ขจรเจ้า
ขจรสลิดกะ
กะเพราดำค่ะ ต้น 50 บาท
อันนี้พะยูงหยัง พะยูงเฮาเนี่ยกะ
ค่ะ สีดำมันก็จะเผ็ดหน่อย ส่วนใหญ่เป็นสีดำอะค่ะ
That one, the hot basil.
จะเอาไปปลูกนา ปลูกตามคะนา สวน จะเอาไปปลูกสวนน่ะ สวนพะเยาอะ แซมๆ มันน่ะ ไว้ให้ลูกให้เต้า 35 เหรอ
ค่ะ
สามต้น 100 เหรอ
สามต้น 100 ค่ะ ต้น 35 สามต้น 100 นี่พะยูงไหหลำ 30 เออ พะยูงไหหลำ โทษที 30 60
มันต่างกันยังไงกับพะยูง
เนี่ยค่ะ พะยูงไหหลำ พะยูงจีนตัวเนี้ย
อ๋อเหรอ
ค่ะ อันนี้ 60 บาท พะยูงไหหลำอะ
ที่เขาลงในเฟซเนื้อสวยๆ นะใช่ไหม ป้าส้มจะซื้อต้นไม้ไปปลูกสวนป้าส้ม อันนี้ต้นอะยังอะยังโอ้ตะเคียน
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองก็35ค่ะ
จะเลิกทำสวนแล้วจะปลูกป่าละ <laughs> จะปลูกป่าขายไม้พยุงละ จะทันได้ขายมันจะตายก่อนไหมเนี่ย เก็บ
ก็มีประดู่ป่าก็มีประดู่ป่าก็35ไปอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
ไหน อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้คือประดู่ป่าอันนั้นรวงผึ้งไม้ประจำรัชกาลที่10
ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เอา
อันนี้ค่ะมะฮอกกานีอันนี้เป็นต้นประดู่ป่า
อันนั้นอะไรนะบะโจกกะ
ต้นโจกเจ้าต้นตะขอ80 บาท
ก็อย่ามาแปลงอะตัว
แปลงจ้ายังจ้าเจ้า เนื้อไม้
มาต่อค่ะ นี่แล้วได้อะไรมาอีกนะ ว่าจะไปทำคลิปที่ตลาดคำเที่ยงเนาะไม่ได้ทำอะค่ะ พอไปเจอดอกไม้ต้นไม้ปุ๊บก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มัวแต่ไป คุยโจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊ตอแหลกับแม่ค้า ลืมกดวิดีโอ มาให้ดูว่าป้าส้มได้อะไรมามั่งเนาะ นี่ มีใครรู้จักบ้างเอ่ย ผักหอม ผักหอม หอมแย่นะ หอมเสียแงะ คนอีสานเอิ้นผักหยังวะ ผักหอมแย่บ่ เนี่ย เขาเพาะใส่ถุงไว้ถุงละ20 บาทนะคะมาเพาะเองเทียสิขึ้นได้ซ้ำนี่เด้อ มันแค่บ่ขึ้นซ้ำนอกจาก เนี่ย ต้นละ20 บาท 3 ถุง 50เนี่ย 3 ถุง 50นะคะ เนี่ย ป้าส้มชอบเอามาใส่แกงแคเนาะ แกงแค แกงหน่อไม้นะคะ โอ้ย ยุงตัวใหญ่ครับ ไหว ใจให้แล้วเด้อ แล้วก็อันนี้ผักเผ็ดค่ะ ผักเผ็ดเนี่ยก็ใส่แกงแคนะคะ หรือภาษาอีสานเขาเรียกผักคราดนะคะ ซื้อมาปลูกแค่นี้เดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์ค่ะ โอ้ย ยุงกัดฮะ เนี่ยผักคราดนะคะ ก็3 ถุง 50เหมือนกันค่ะ แต่ส่วนอันนี้3 ถุง 100นะคะ ผักหวานป่า ไปเห็น แต่มาเพาะเองไม่ได้ผลทุกทีเลยนะคะ เพื่อนๆดูผักหวานป่าที่เชียงใหม่ที่เขาเพาะนะคะ ถุงหนึ่งจะมี5 ต้นค่ะ 5 ต้นนะ ถุงละ5 ต้น เนี่ย ถุงละ5 ต้น เขาขายถุงละ35 บาทนะคะ ถุงละ5 ต้น ถุงละ35 บาท แล้วก็3 ถุง 100นะคะ เนี่ย ป้าส้มก็จะปลูกมันทั้ง5 ต้นนี่แหละค่ะ จะเอาไปปลูกที่สวนที่พะเยาเนาะ นี่แหละที่ได้มา แล้วก็นี่ผักกระแยงนะคะผักกระแยงผักกระแยงผักกระแยงกระถางละ50เขาปลูกใส่น้ำไว้แล้วงามเด้พูดอะ แล้วก็ใบโหระพากับใบแมงลักนะคะอันนี้ก็กระถาง20ค่ะต้น20กับ3ดูสิ จุ้งกัดข่อยหั่น ตบยุ่งละ เนี่ย ถุงละ20นะคะเพื่อนๆเห็นไหม มีหลายต้นเด้ 4-5 ต้นนะมั้งเลย สามกระถาง50 บาทนะคะ อันนี้โหระพานะแล้วก็แมงลักด้วยเนาะ ส่วนนี้ก็สวนผสมค่ะอันนี้พริกปลูกเองนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาอัปเดตสวนให้ดูอันนี้ต้นใบ อะไรนะใบผงชูรสผสมปลูกมาไว้บังห้องให้ ตรงนี้มันจะแดดนะคะผสมก็เลยเอามาปลูกใส่กระถางปลูกง่ายมากเลยแล้วก็งามดีด้วยนะคะ ต้นอะไรคะน้าเม็กซิกันอะไรนี่แหละ เนาะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ